สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ASMR เป็นพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะครับ ซื้อมาจากเค้กฟูนี่เลย อันนี้ผมชิมไปบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชิมนะฮะ ก็จะมีหน้าชีสเยิ้มๆมีเป็นแบบแฮมเป็นลูกเต๋านะครับ แล้วก็มีไส้กรอก สำหรับใครนะฮะที่ดูแล้วเป็นแบบ เป็นเด็กไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะฮะ ซื้ออันนี้กินไม่กี่ชิ้นก็อิ่มได้นะครับ ตอนนี้นกก็ร้องนะฮะ เพราะว่ามีเสียงนกชนิดอื่นนะครับเลยร้องนะฮะบ่นอยู่หน้าบ้านนะครับ อืม อร่อยมากเลยนะฮะ เป็นสับปะรดด้วยฮะ มันกินพิซซ่าจริงๆเลยนะครับ แต่จริงๆมันเป็นขนมปังนะฮะ ขนมปังมันเขาก็อบมานุ่มๆนะฮะ ถ้าเอาไปเวฟในไมโครเวฟ ก็ชีสก็จะเยิ้มๆนะฮะ อร่อยมากเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตามให้ด้วยนะ ติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย